สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ วันอาทิตย์ แดดออกแต่เช้านะครับ นี่ครับบรรยากาศล่าสุดที่ ทุ่งนาลุงพลนะครับ ที่จำปาดง กุดเรือคำวานอนนิวาสสกลนครนะครับ โอ้ดอกไม้สวนดอกไม้สวยมากเลย เช้าๆนี้นะครับ เจอกับแสงแดดนะครับ เราพาไปดูช็อปนะครับช็อปเมื่อวาน สวัสดีครับยายสมรนะครับ
เป็นไงเมื่อวานคลิปปังกันทุกคนเลย <laughs> สุดยอด
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่ครับยูทูบเบอร์นะครับก็ไลฟ์สดนะครับคุยกับ เอฟ ซี นะครับ แต่ละช่อง อืม นี่ครับ เราไปดูช็อปนะครับไปดูดูช็อปเมื่อวานนะครับหลังจากที่มุงหลังคา เสร็จแล้วนะครับผม นี่ครับ มีลำเหรอพี่ มีลำบ่ มีลำบ่ วันนี้ มีลำแต่เช้าเลยนะครับพี่แอนเตรียมของไหว้แล้ว
ตามเก้าโมงอะละประมาณเก้าโมงนะ โอ้แดดออกพอดีเลยเนาะ
ครับผม บรรยากาศล่าสุด หน้าองค์ปู่นะครับเช้าเช้านี้ นี่เสื้อแมนยูนะครับผมแมนยูนะครับเมื่อคืน อัดแมนซิตี้ไป สองหนึ่ง นะครับแมนยู แจ๋ว แจ๋วเลย ขอเซลฟี่หน้าลานองค์ปู่หน่อยนะครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ เอฟ ซี หลายท่านมาก็ไม่พลาดนะครับมาเซลฟี่นะครับผม ได้หลายมุมนะครับ อืม จะอยู่ตรงหน้า ชุดบายสีนะครับแล้วก็หน้าองค์ปู่เลยนะตอนนี้ แจ๋ว นี่ช็อปนะครับช็อปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับงานหลังคานะครับ ช็อป ที พี Skin นะครับผม ตั้งอยู่ด้านหน้าขององค์ปู่ปาริจิตเลยนะครับ เยื้องมานิดนึงนะครับติดฝั่งถนน อืม นี่เป็นปู่นะครับก็จะเยื้องมา ตรงนี้นะครับ ก็เร็วมากนะครับเร็วมากเมื่อวานวันก่อนนะครับเพิ่งสั่งเหล็กมาทำโครงนะครับแป๊บเดียวนะครับซึ่ง เมื่อคืนก็ได้มุงสั่งเมทัลชีตมาหรือว่าหลังคาเหล็กนะครับมามุงเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็เดี๋ยวจะปูพื้นล่างนะครับ ปูพื้นแผ่นล่างแล้วก็ทำผนังขึ้นมา แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว อีกไม่นานนะครับช็อปนี้ก็จะเสร็จสิ้นเสร็จสมบูรณ์นะครับผม ก็มาอัปเดต สถานการณ์นะครับล่าสุด ที่นาลุงพลนะครับเช้าๆนะครับดอกไม้ก็สวยนะฝั่งนู้น ดูอะไรสวยๆงามๆนะครับแต่เช้า ปู่ปาริจิต นาคราชนะครับได้แรงศรัทธา เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ ดาวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับมื้อนี้บอกคะ
แม่นครับ ช่วงบ่ายครับ แม่ดาก็ถูบันไดนะครับถูพื้นบันได มุมนี้ก็สวยนะลองลอง นี่ข้างปูเลยนี่ข้างปูเลยเนี่ย ได้อยู่นะครับเนี่ยมุมนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเห็นองค์ปู่ เดี๋ยว หลายมุมนะครับมามาเที่ยว กราบไหว้ขอพรองค์ปู่ปาริจิตนะครับที่หน้าลุงพลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ามุมตัวหนังสือบ้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นมุมด้านหน้า สวยทุกมุมนะครับ สวยทุกมุม อากาศค่อนข้างหนาวนะครับ เมื่อคืนนี้ หมอกลงเยอะนะครับ ก็ฝาก พี่ เอฟ ซี นะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็น เดี๋ยวจะไม่สบายนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ ถ้ามีเวลาก็ ออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะครับ เอ็มอยู่ค่ายเอ็มจะออกประจำเลยนะครับ แต่ถ้ามาอยู่นี่ไม่ไม่มีเวลานะครับ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ จะอยู่ อยู่ถึงดึกนะครับ แต่ละวันก็ไม่มีเวลาออกเนาะ ถ้าอยู่ค่ายก็หลังเลิกงาน หลัง สิบหกนาฬิกานะครับ ก็ออกเกือบทุกวันนะครับ อัปเดตล่าสุดที่นาลุงพลนะครับ ให้ดูปู่แช่ยาวๆเลยคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะครับ วันอาทิตย์นะครับ เช้าวันอาทิตย์ พี่แอนนะมาไหว้
ป้าวันก็ มา นิมนต์นะคะ แล้วก็ให้มีนางรำห้าท่านนะคะก็ มี นางรำห้าท่านก็ขอให้ป้าวันนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็ได้ผลไม้นะคะค่ะก็ขอให้ครอบครัวป้าวันนะคะมีความสุขความเจริญนะคะขอให้องค์ปู่ปกปักคุ้มครองสาธุสาธุสาธุ